สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานชัยยศแมคโครซิ่งนะฮะ อยู่กับ เจ้านะฮะ มาร์คทรีนะครับ ร้อยยี่ครับ ทำสีใหม่นะครับ เป็นสีน้ำ สีฟ้าเหมือน โกปิโก้นะฮะ เมื่อก่อนมาร์คทรีมันก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ โอ้ ตอนนั้นมาดูนี่ลอกได้นิดเดียวครับ อันนี้ได้เยอะแล้ว เพิ่งออกสดๆร้อนๆนะครับนี่ มาทำงานได้เจ็ดแปดวันแล้ว อยู่กับการลอกนานะฮะ ยังไม่มีโรซึมนะครับเนี่ย ถือว่า สุดยอดครับสุดยอด โชเฟอร์รถดั้ม คันนี้กระบะจะเล็กหน่อยนะฮะสั้นๆหน่อย ออกจากบางนาแทรกเตอร์นะฮะ ก็ออกตัวยกล้อเลยนะ จิ้วแต่แจ๋วนะครับ ลอกนาเนี่ยก็ถือว่าสวยแล้วฮะสุดจัดแล้วแค่นี้ เจ้าของน่าจะไม่ได้อยากได้ลึกนะฮะ ว้าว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  ตัวเดินก็เงียบมากนะ เก็บได้เนียนกิ๊บเลย แต่สีลอกนะ ตรงนี้ไม่รู้ใครทำอะไรเนาะ ต้องใช้คนรถเกียร์โอ้คนรถขึ้นรถเทรลเลอร์แน่นอนฮะ นะโอเคไหม เปิดดูนะครับโอเคไหม ฮะ
นี่
โอเคอยู่โอเคอยู่
ประหยัดน้ำมัน
โอเอถือว่า โอเคฮะ อากาศข้างนอกยังร้อน อ๋อโต๊ะฮอเหรอ ทำไมใครทำอะไรอยู่
เจอ
เจิม
รถปูน
รถเด้อเลย
รถปูน เดินจนกระซอซอตูเงียบมันเคยสมากอบ
อืม
แต่เดินจนดูที่มันเปละเก็บตะเก็บเลิกโอ้เลยตะเก็บเลิกเลย
อืม
เก็บเลิกก็โอ้สเต็กโกเปมใส่เลย เดี๋ยวสีพ่นเดี๋ยวสีพ่น
ก็ก็ <laughs>
เดี๋ยวสีพ่นให้เลย
เนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาสีเก็บ ทำได้เนียนนะ โอเคครับยังไม่รั่วซึมเลย เครื่องก็ถือว่าสุดยอดฮะ นิ่มมาก ปั๊มนี่ทำงานปกตินะ ใส่รถดั้มมาแล้ว นี่โชเฟอร์ใหม่ครับ ตอนนู้นก็มีบังเบิร์ดนะทางนี้ก็เบิร์ดฮะพี่เบิร์ดของเรา มือใหม่หน่อยฮะ ยาวลูกพี่ยาว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถดั้มหน่อยนะ ยังนะ โอเคแล้ว โอ้ชัดเจริญทรัพย์ด้วย อยู่กับช่องผมนี่ปวดหัวนิดนึงฮะ ไม่มีกันสั่นนะฮะ เอาดูกีตาร์ครับสองตักไปแล้ว ตักที่สามครับ เนี่ยฝีมือนะครับการลอกเนี่ย สี่ตัก น่าจะห้าหกตักเหรอ ห้าตักไปแล้วครับ นี่ห้าตักแล้วนี่แหละ เยอะรถ ยุบเลยนะ หกตักครับ น่าจะเป็ดตักพอดีนะ แต่ทำงานเร็วมากครับแป๊บเดียวเดี๋ยวดู ตักที่เจ็ดครับ โอ้เจ็ดตักพอดีนะ ลองมองมานี่ ดูก่อนนะดูก่อนนะโอ้โหมีที่ขึ้นอยู่
จอดไป
เอ้า กันเต้าเลยนี่ เงียบ โอ้ว่าจะไปด้วย นายหน้าก็มาดูงานแล้วครับ ว่าผ่านไหม เงือ เดี๋ยวก็จะเทตรงนี้แหละฮะล้อเล่นนะฮะ <laughs> เทตรงนี้ก็งานเข้าสิครับ ตักใส่ขึ้นเลย ดูมามันก็จะยาวนะครับคันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับฝาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ ช่องพี่ตามดั้มซิ่งฮะ